สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคน ในวันนี้นะครับครูจะมามาศึกษาหัวข้อใหม่นะครับของ เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ เป็นสูตรอีกชุดหนึ่งนะของฟังก์ชันตรีโกณมิติ นั่นก็คือสูตรผลบวกผลต่างของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ ซึ่งในสูตรนี้ก็จะมีอยู่ สี่ สูตรด้วยกันนะครับ ชุดนี้นะมีอยู่ สี่ สูตรด้วยกันมีอะไรบ้างอ่ะมาลองดูกัน อ่ะสูตรแรกนะครับ สูตรที่หนึ่ง sin a บวก sin b ตามสูตรนะ sin a บวก sin b จะกระจายมาได้เป็นเข้าสูตรนะจะเป็น สอง คูณกับ sin ในวงเล็บมุม a บวกมุม b ทั้งหมดส่วนสองคูณกับ cos ในวงเล็บมุม a ลบมุม b ทั้งหมดส่วนสองนะครับสูตรตามนี้นะนะครับนี่คือสูตรที่ หนึ่ง สูตรที่สอง sin a ลบ sin b นะครับก็จะเท่ากับสองคูณกับ cos a บวก b ทั้งหมดส่วนสองคูณกับ sin a ลบ b ทั้งหมดส่วนสอง โอเคนะสูตรที่สาม cos a บวก cos b จะเป็นสองคูณอยู่กับ cos a บวก b ส่วนสองคูณกับ cos a ลบ b ส่วนสองนะครับและสูตรสุดท้ายสูตรที่สี่ cos a ลบ cos b มันก็จะเท่ากับ อันนี้จะแตกต่างเลยนะ จะมีลบสองนะครับ ที่เหลือจะเป็นสองหมดเลยนะ อันนี้เป็นลบสองนะลบสอง sin มุม a บวกมุม b ทั้งหมดส่วนสองคูณกับ sin a ลบ b ทั้งหมดส่วนสองเห็นนะครับ สังเกตนะสี่สูตรก็สูตรที่หนึ่งจะเป็น sin a บวก sin b สูตรสองก็ sin a ลบ sin b สูตรสาม cos a บวก cos b สูตรสี่ cos a ลบ cos b เป็นคู่กันเลยเนาะ sin บวก sin ไหมนี่ sin ลบ sin cos บวก cos cos ลบ cos ใช่ไหมครับ ส่วนไอ้กระจายสูตรนี้จะจะมองยากๆหน่อยไปจับข้อสังเกตดีนะหรือฝึกใช้บ่อยๆนะครับ ฝึกทำแบบฝึกบ่อยๆมันจะจำสูตรได้นะครับ อ่ะเรามาลองดูตัวอย่างในการใช้สูตรกัน ในสี่สูตรนี้อ่ะใช้ยังไงกันบ้างนะครับอ่ะดูข้อที่หนึ่งกัน อ่ะตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อแรกจงหาค่าของ sin สี่ร้อยหกสิบห้า องศาลบ sin หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศา นี่มันเข้าสูตรอะไรเนี่ย สูตร sin a ลบ sin b ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เข้าสูตร sin a ลบ sin b อ่ะสูตรมันว่ายังไงอ่ะจำได้ไหม สูตรมันก็เป็นสอง cos a บวก b ทั้งหมดส่วนสองใช่ไหมครับ คูณกับ sin a ลบ b ทั้งหมดส่วนสองใช่ไหมอ่าเขียนสูตรเลยนะก็เป็นสองคูณอยู่กับอะไร cos a บวก b ทั้งหมดส่วนสองอ่ะ cos a บวก b a บวก b นะ a แล้วก็ สี่ร้อยหกสิบห้า บวกหนึ่งร้อยหกสิบห้า ทั้งหมดส่วนสองอ่านี่สูตรที่หนึ่งเนาะแล้วก็คูณอยู่กับ sin ใช่ไหมคูณอยู่กับ sin อ่ะเขียนมันก็เลยจะเป็นลบใช่ไหมครับ ก็เป็น สี่ร้อยหกสิบห้า ลบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ทั้งหมดส่วนสอง อ่า โอเคนะแล้วก็ไปคำนวณอ่ะคำนวณตามปกติเลยเอาทดทดเลขนี้ก็ได้ บวกลบเลขมาดีๆอ่าได้สองคูณอยู่เหมือนเดิม cos อ่ะเหลือเท่าไหร่นี่ สี่ร้อยหกสิบห้า บวก หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับอาหารสองก็จะเหลือ สามร้อยสิบห้า ใช่ไหมทดมานะครับได้ สามร้อยสิบห้า องศา คูณกับไซน์ตรงนี้จะเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา อ่าจากนั้นต้องไปวัดมุมเนาะอ่ะวัดทีละอันเลย สามร้อยสิบห้า เป็นเป็นเท่าไหร่ สามร้อยสิบห้า เป็น สามร้อยหกสิบ ใช่ไหมลบ สี่สิบห้า ใช่ไหมครับ สามร้อยหกสิบ อ่ะอยู่ทางขวา ลบตามเข็มลงข้างล่างอยู่จัตุภาคที่สี่ใช่ไหมสองร้อยห้าสิบเป็นไปอะไรร้อยแปดสิบใช่ไหมร้อยแแปดสิบ ลบสามสิบอ่าร้อยแปดสิบอ่ะคนละอันกันนะนี่ร้อยแปดสิบอยู่ซ้ายเนาะลบตามเข็มขึ้นข้างบนเนาะ ตกจตุภาคที่สองนะครับ อ่ะคำนวณต่อตามปกติกันก็ได้สองคูณอยู่กับอ่ะ cos สามร้อยสิบห้าตกจตุภาคที่สี่ cos เป็นบวกใช่ไหมเป็นบวกก็เขียน cos เหมือนเดิมมุมก็จะเหลือสี่สิบห้าองศา โอเคต่อมาไซน์หนึ่งร้อยห้าสิบเราวัดมุมแล้วตกจตุภาคที่สองก็ไซน์เป็นบวกก็เป็นไซน์เหมือนเดิมมุมจะเหลือสามสิบองศา โอเคนะครับเอาเลขสามคูณไปแล้วจากนั้นก็แทนค่าลงไปได้สองคูณอยู่กับ cos สี่สิบห้าก็ root สองส่วนสองคูณอยู่กับไซน์สามสิบก็หนึ่งส่วนสอง สุดท้ายตัดทอนเอาสองหารกันปึ๊บคูณได้เรียบร้อยตอบ root สองส่วนสองนั่นเองเรียบร้อย ครับนี่คือตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะ ง่ายๆนะครับ อ่ะดูตัวอย่างข้อที่สองกันยากขึ้นนะ นี่เป็นเศษส่วนเลยนะครับอ่ะโจทย์ว่ายังไงอ่านโจทย์กันก่อนนะครับโจทย์บอกไซน์สามพายส่วนแปดบวกไซน์พายส่วนแปด ส่วนด้วย cos นะ cos อ่ะเขียนกลับไปก่อน cos สามพายส่วนแปดบวก cos พายส่วนแปดอันนี้ มันสังเกตดีๆจะใช้สูตรสองครั้งใช่ไหมคือใช้ของตัวเศษกับใช้ของตัวส่วนใช่ไหมครับ เนาะใช้เศษใช้ส่วนนะอ่ะดูตัวเศษก่อนตัวเศษก็สูตรอะไร sin a บวก sin b ใช่ไหมครับนี่ ใช่ไหม sin a บวก sin b สูตรก็คือสอง sin a บวก b ทั้งหมดส่วนสองคูณกับ cos a ลบ b ทั้งหมดส่วนสองนะครับอ่า sin บวกคูณ cos ลบโอเคนะจำไว้นะอย่างนี้ท่องนี้ก่อนเนาะจะเป็นสองคูณอยู่กับ sin บวกอ่ะ sin บวกกับบวกเอามุมบวกกันสามพายส่วนแปดบวกกับพายส่วนแปดทั้งหมดส่วนสอง อ่านี่นะแล้วก็คูณกับ cos ลบใช่ไหมลบอ่ามุมลบกัน สามพายส่วนแปดลบพายส่วนแปดทั้งหมดส่วนสอง เห็นไหมครับนี่คือตัวเศษนะ เอาไปตัวส่วนอ่ะตัวส่วนอ๋อโอ้ยส่วนเอาไหม <laughs> เนี่ยสุดมือแล้วนะครับ สูตรด้านล่างก็อะไรอ่ะ cos a บวก cos b ใช่ไหม cos a บวก cos b ก็สูตรว่าไงสองคูณกับ cos บวกคูณ cos ลบนะจำนี้กันเนาะแล้วส่วนสองมันกันหมดนะนะครับสองคูณอยู่กับเขียนสองคูณอยู่กับ cos เอามุมบวกกัน สามพายส่วนแปดบวกพายส่วนแปดทั้งหมดส่วนสองใช่ไหมคูณอยู่กับ cos ลบลบ สามพายส่วนแปดลบพายส่วนแปดทั้งหมดส่วนสอง อ่ะทีนี้อ่ะคำนวณต่อเขียนฝั่งนี้นะครับเท่ากับ อะไรล่ะก็คำนวณคิดเลขมาเศษส่วนซ้อนด้วยนะครับคิดดีๆสามพายส่วนแปดบวกพายส่วนแปด สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่เนาะสี่ส่วนแปดตัดกันทอนตัดทอนเหลือเท่าไหร่ พายส่วนสองใช่ไหมครับนี่ตัดทอนกันได้ สี่พายส่วนแปดแล้วก็ส่วนสองอ่ะตัดทอนตัดตัดเหลือสอง ทดเลยนี่สังเกตพายส่วนสองก็สองส่วนสองอีกทีหนึ่งก็เปลี่ยนฐานเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็เป็นพายส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสองใช่ไหมก็ตอบพายส่วนสี่ใช่ไหมครับ ครูเขียนเลยนะได้พายส่วนสี่นะ สองคูณอยู่กับไซน์ พายส่วนสี่ คูณอยู่กับอันนี้ก็คิดคล้ายๆกันแต่เป็นลบเนาะสามลบหนึ่งเหลือสองอ่ะสองพายส่วนแปดตัดตัดเหลือสี่ ส่วนสองส่วนสองก็เปลี่ยนฐานเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็หนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับก็ได้เท่าไหร่พายส่วนแปดใช่ไหม ใช่ไหมครับได้พายส่วนแปดอ่ะคูณกับ cos พายส่วนแปด cos พายส่วนแปดโอเคส่วนด้วยด้านล่างไม่ตรงไม่สวยเลยเอาใหม่ส่วนด้วย สองคูณอยู่กับอ้าววงเล็บข้างบนกับข้างล่างนี้เหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมสามพายส่วนแปดบวกพายส่วนแปดส่วนสองงั้นผลลัพธ์แล้วเท่าไหร่พายส่วนสี่ใช่ไหมครับก็เขียน cos พายส่วนสี่ คูณอยู่กับทำนองในการวงเล็บนี้ก็เลขชุดเดียวกันเลยนะครับผลลัพธ์คำนวณออกมาก็จะตอบเท่าไหร่พายส่วนแปดใช่ไหมก็จะเป็น cos พายส่วนแปด อ่าตามนี้นะครับจากนั้นก็คำนวณต่ออ่ะคำนวณอะไรต่อได้ สองหารกันได้ใช่ไหมครูตัดทอนสองนะสองหารสองมันเท่ากันตัดกันได้อะไรอีก cos พายส่วนแปดตัดกันหารกันได้มันคูณกันอยู่ตัดทอนกันได้เนาะแล้วก็อะไรอีก ไซน์พายส่วนสี่กับ cos พายส่วนสี่มันเท่ากันไหม ไซน์พายส่วนสี่ได้ root สองส่วนสองใช่ไหมอ่ะใครมันเขียนทับเลย root สองส่วนสอง cos พายส่วนก็ root สองส่วนสองเป็นไงเท่ากันอีกเท่ากันมันก็ตัดกันได้เอาตัดตัดสุดท้ายตัดออกหมดเลยงั้นผลลัพธ์ตอบอะไรตอบหนึ่ง อันเองนี่คือข้อที่สองนะครับผลลัพธ์ตอบหนึ่งนะอย่าซีเรียสนะคิดไวๆเลยนะครับ ยากนะไปนะครับหนึ่งใช้สูตรสองครั้งนะครับก็ฝึกเอา ไปข้อที่สามนะครับข้อที่สามโจทย์บอกว่าไซน์เจ็ดสิบองศาบวก cos สี่สิบองศาส่วนด้วยไซน์ยี่สิบองศาบวกกับ cos ห้าสิบองศานะครับเอาอันนี้ก็เหมือนเดิมสังเกตโจทย์กันก็สูตรมันมีเรามีสูตรอะไรนะมีสูตรไซน์บวกไซน์หรือไซน์ลบไซน์สูตร cos บวก cos หรือ cos ลบ cos ใช่ไหมแต่โจทย์ข้อสามมันเป็นอะไรเนี่ยไซน์บวก cos กับไซน์บวก cos ใช่ไหมกันตัวเศษตัวส่วนนี่มันมันไม่ได้ใช่ไหมครับงั้นเราต้องเลือกเข้าสูตรสักสูตรหนึ่ง ใช่ไหมโดยการเปลี่ยนไซน์เป็น cos หรือเปลี่ยน cos เป็นไซน์อ่าจำได้นะครับนี่พูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บคิดออกเลยก็คือมุมสูตรฟังก์ชันใช่ไหมครับงั้นขั้นแรกก็ต้องเลือกเปลี่ยนมุมก่อน เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนมุมสิเปลี่ยนค่าไซน์เป็น cos หรือ cos เป็นไซน์ใช่ไหมโดยที่มุมต้องรวมกันได้เก้าสิบใช่ไหมครับอ่ะตัวเศษเปลี่ยนเป็นอะไรดีผมเลือกเปลี่ยนเป็นไซน์บวกไซน์แล้วกันนะอ่าไซน์เจ็ดสิบบวกกับไซน์ดีกว่าเอาไซน์ เจ็ดสิบบวกไซน์ ยังไงอันนี้ cos สี่สิบก็ต้องเป็นไซน์ห้าสิบ อ่าโอเคส่วนด้วย ด้านล่างตัวส่วนผมเลือกเปลี่ยนเป็นเอาเปลี่ยนไซน์เป็น cos แล้วกันเป็น cos บวก cos บ้างอ่ะให้ใช้สูตรหลายๆสูตรใช่ไหมครับเป็น cos บวก cos ก็เปลี่ยนเป็น cos เลย cos งั้น cos ยี่สิบต้องเปลี่ยนเป็น cos เท่าที่ไซน์ยี่สิบเนาะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปได้เป็น cos เจ็ดสิบใช่ไหม อ่ามันบวกกันได้เก้าสิบไซน์ cos เท่ากัน บวกกับ cos ห้าสิบอ่าโอเคเรียบร้อยเราก็เข้าสูตรได้แล้วไซน์บวกไซน์ส่วน cos บวก cos เรียบร้อยไซน์ A บวกไซน์ B เข้าสูตรก็เลยเป็นสองไซน์ A บวก B ทั้งหมดส่วนสองใช่ไหมครับคูณกับ cos A ลบ B ทั้งหมดส่วนสองอ่ะท่องสั้นๆคือ สองไซน์บวก cos ลบอ่าสองไซน์บวก cos ลบเอาเขียนสองคูณไซน์ บวกอ่ะบวกเอาเจ็ดสิบ บวกห้าสิบทั้งหมดส่วนสอง คูณกับ cos ลบใช่ไหม cos เจ็ดสิบลบห้าสิบ ทั้งหมดส่วนสอง ทั้งหมดส่วนตัวส่วนไม่ส่วนไม่ส่วนช่างมัน cos A บวก cos B ใช่ไหม cos เจ็ดสิบบวก cos ห้าสิบสูตรว่าไง สอง cos บวกคูณกับ cos ลบอ่าสอง cos บวก cos ลบอ่าสองคูณกับ cos บวกอ่ะเจ็ดสิบบวกห้าสิบองศาทั้งหมดส่วนสอง คูณกับ cos ลบ ลบ เจ็ดสิบลบห้าสิบ ทั้งหมดส่วนสองโอเคนะครับอ่ะคำนวณต่อตามปกติกันได้นะครับมันเป็นตรงนี้นะเด็ดก่อนนะครับ เท่าไหร่ สองอ่ะเขียนสองคูณเหมือนเดิมสองคูณไซน์เจ็ดสิบบวกห้าสิบส่วนสองเหลือเท่าไหร่ครับหกสิบใช่ไหมร้อยยี่สิบหารสองเหลือหกสิบเป็นไซน์หกสิบองศาคูณกับ cos สิบองศาใช่ไหมนี่ cos สิบองศาโอเค ส่วนสองคูณอยู่กับอ่ะ cos อันนี้ก็เท่าไหร่เจ็ดสิบบวกห้าสิบส่วนสองก็ร้อยยี่สิบส่วนสองก็หกสิบเนาะ cos หกสิบคูณกับ cos ในชุดเดียวกันก็สิบองศา บังเอิญบังเอิญในการเปลี่ยนนี่คือเปลี่ยนแบบนี้บังเอิญบังเอิญตัดทอนกันได้พอดีเลย cos สิบกับ cos สิบอ่ะโจทย์ข้อสามนี้เป็นตัวอย่างดีๆแล้วนะว่าถ้าเปลี่ยนให้มัน เปลี่ยนไซน์เป็น cos cos เป็นไซน์เปลี่ยนเข้าสูตรให้มันเหมาะสมให้มันเป๊ะเนี่ยมันจะช่วยเราคำนวณได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะคำนวณต่อเอาลืมลืมลืมมัวแต่พูดสองสองได้อีกนะตัดทอนไม่หมด อ่ะคำนวณต่อ นะครับตรงนี้ตรงนี้กันมันจะไปเบียดข้างล่างเนาะไซน์หกสิบตอบ root สามส่วนสองใช่ไหมส่วน cos หกสิบตอบหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ อ่า นั้นผลลัพธ์ก็เลยตอบเท่าไหร่ เปลี่ยนฐานดูก็จะเป็นส่วนสองหารสองตอบ root สามเรียบร้อยนะครับนี่คือข้อที่สามนะครับเป็นไงดูยากนะเพราะเราต้องเปลี่ยนใช่ไหมแต่ถ้าเราเปลี่ยนโอเคพอดีเป๊ะมุมมันจะเท่ากันแล้วตัดทอนกันได้พอดีสังเกตนะครับตรงนี้นะ cos สิบองศาตรงนี้ อ่านี่คือตัวอย่าง ดีๆข้อหนึ่งนะครับเป็นประสบการณ์ไป อ่าข้อที่สี่นะครับสุดท้ายในข้อหนึ่งใหญ่นะข้อที่สี่ก็อ่ะโจทย์ว่าไซน์ห้าสิบบวกไซน์สิบลบ cos ยี่สิบองศา นี้ มันมีตั้งสามตัวเนี่ยทำไงดี สูตรเรามันจะเป็นมีสูตรไซน์บวกกันไซน์ลบกัน cos บวกกัน cos ลบกันใช่ไหม งั้นเราก็จะจับคู่บวกกันทีละตัวใช่ไหมครับเข้าสูตรเนี่ยเข้าสูตรอ่ะครูเลือกคู่นี้นี่เข้าสูตรนี่เอาไซน์บวกกันก่อนเข้าสูตร ใช่ไหมเข้าสูตรทำคู่หนึ่งเสร็จก่อนแล้วมาทำอีกคู่หนึ่งก็ได้มั้งลองดูแต่เราใช้สูตรไซน์ A บวกไซน์ B ใช่ไหมครับนี่เข้าสูตรในวงเล็บนี้นะครับก็จะเป็นเท่าไหร่สูตร สูตรก็จะเข้าสูตรเป็นสองคูณไซน์บวกคูณ cos ลบอ่า สองคูณไซน์บวกบวกเอามุมบวกกันห้าสิบบวกสิบส่วนสอง คูณกับ cos cos ลบลบ ห้าสิบลบสิบส่วนสองอันนี้นี่คือสูตรมันนะแล้วก็ลบ cos ยี่สิบนี่คือที่เราไม่ได้จับคู่ใช่ไหม นะครับ cos ยี่สิบองศา นั้นก็คำนวณสองคูณไซน์ คำนวณอ่ะห้าสิบบวกสิบหกสิบหารสองเหลือสามสิบ คูณ cos ห้าสิบ ลบสิบเหลือสี่สิบสี่สิบหารสองเหลือยี่สิบใช่ไหมคูณกับ cos ยี่สิบองศาอ่าแล้วก็ลบอันนี้จากโจทย์เนาะเหมือนเดิม cos ยี่สิบองศา อันนี้คำนวณได้แทนค่าลงไปเลยนะครับแทนค่าลงไปเลยก็จะเป็นเท่าไหร่ สองคูณไซน์สามสิบก็หนึ่งส่วนสองคูณกับ cos ยี่สิบเราคำนวณไม่ได้เอาแทนติดไว้ก่อน cos ยี่สิบองศาเดี๋ยวมันกับลบ cos ยี่สิบตรงนี้แหละนี่มันเท่ากันเห็นไหม อ่าเดี๋ยวมันลบกันได้นะครับลบสัมประสิทธิ์กันได้ จากนั้นคำนวณต่อเอาสองหารสองได้สองหารสองเหลือหนึ่ง ก็เป็นหนึ่งคูณ cos ยี่สิบคือ cos ยี่สิบใช่ไหมครับ cos ยี่สิบลบ cos ยี่สิบผลลัพธ์ก็เลยตอบศูนย์เรียบร้อยเออดูง่ายเลยคำตอบศูนย์ง่ายแต่วิธีคิดไม่ง่ายนะใช่ไหมสังเกตโจทย์ดีๆนะครับนี่คือตัวอย่างให้เราดูเป็นประสบการณ์ในข้อที่สี่ครับ อ่าดูข้อสองใหญ่กันคราวนี้มาดูโจทย์ประยุกต์ที่มันยากขึ้นมานิดนึง อ่าข้อที่สี่ไม่ใช่ข้อที่สี่สิ ข้อสองใหญ่อันข้อที่สี่เมื่อกี้นี้เลื่อนขึ้นมาดู <laughs> ข้อสองใหญ่อ่ะโจทย์ว่าไงโจทย์บอกว่า ถ้าโจทย์กันอ่านเลยดีกว่า โจทย์ที่ว่าถ้า cos เซตาเท่ากับหนึ่งส่วน root ห้า จงหาค่าของ cos พายส่วนหกลบเซตาบวกกับ cos พายส่วนหกบวกเซตา อ๋อวันนี้ยังไงกันดี นะครับมา วิธีทำก่อนมาวิเคราะห์โจทย์ก่อนอันนี้สูตร cos อันนี้ มุมมันเป็น a เลยได้ไหม ใช่ไหมเราเคยเจออย่างนี้เนาะถ้าเราคิดเป็น cos a ลบ b ข้างในเนี่ยมันจะยุ่งมากเลยนะเมื่อกี้เราฝึกสูตร cos a นี่มองที่เป็น a นี่มองที่เป็น a มองที่เลยมองที่เป็น b ใช่ไหมเป็น cos a บวก cos b ใช่ไหมครับนี่มองตัวเนี้ยนะครับทั้งวงเล็บเลย เนาะอย่าไปมองในวงเล็บเป็น a เป็น b นะมองวงเล็บเป็น a มองวงเล็บเป็น b นี่เลยมันคนละมุมกันนะครับอ่ะน่าจะเข้าสูตรได้เลยแหละ คิดป่ะลองดู cos a บวก cos b เข้าสูตรก็จะเป็น สอง cos บวกคูณ cos ลบใช่ไหมสอง cos บวกคูณ cos ลบอ่าก็จะเป็นจากโจทย์ก็เท่ากับอ่าจากโจทย์เลยนะเท่ากับเลยนะ เท่ากับตัวนี้นะครับเข้าสูตรเลยนะเป็นสองคูณ cos บวกอ่ะบวกเอามุมกันเลขแต่เขียนยากๆหน่อยนี่มุม A ก็คือพายส่วนหกลบเซตา บวกใช่ไหม บวกมุม B เนาะก็เป็นพายส่วนหก บวกเซตา เครื่องหมายบวกอยู่แล้วมันต้องใส่วงเล็บก็ได้นะครับใช่ไหมครับอ่าทั้งหมดส่วนสองคูณกับ cos ใช่ไหม cos ใช่ไหม cos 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 เอาหลุดมือ cos ลบใช่ไหมครับ cos ลบก็เขียนดีๆ a ลบ b cos a ลบ b ก็เหมือนกันพายส่วนหกลบเซตา อันนี้เป็นลบนะหน้าวงเล็บเวลาเปิดวงเล็บเป็นตรงข้ามเนาะงั้นใส่วงเล็บไว้นะ ลบ ลบมุม b มุม b ก็คือพายส่วนหกบวกเซตาถูกต้องไหมเห็นไหมครับความต่างเนาะทั้งหมดส่วนสอง ถ้าด้านหน้าวงเล็บเป็นบวกไม่ใส่วงเล็บก็ได้เวลาเปิดวงเล็บมันเหมือนเดิมแต่ถ้าด้านหน้าเป็นลบนะครับด้านหน้าในวงเล็บด้านหน้าวงเล็บนี่เป็นลบเวลาเปิดวงเล็บข้างในมันจะเป็นตรงข้ามเนาะ นะครับนี่คือข้อควรระวังเลยนะ นะครับอ่านี่นี่ก็อยากให้ระวังไว้ตรงนี้แล้วก็คำนวณต่อตามปกติกันอ่ะได้นะครับ แอบทดอ่ะสองคูณอยู่กับ cos ไอ้ทดมา บวกกันได้ดินี่ลบเซตาตัดกับบวกเซตาตัดใช่ไหมอ่าพายส่วนหกบวกพายส่วนหกเป็นเท่าไหร่ สองพายส่วนหกใช่ไหมครับสองพายส่วนหกตัดทอนเหลือพายส่วนสาม พายส่วนสามก็เอาสองหารอยู่นี่กลับขึ้นมาคูณเป็นหนึ่งส่วนสองก็เป็นพายส่วนหกโอเคได้มุมขนาดพายส่วนหกนะครับ จากนั้นวงเล็บนี้ทดก่อน ทดตรงนี้นะก็จะเป็นอะไรพายส่วนหกลบเซตาเอาลบเข้าก็เป็นลบพายส่วนหกใช่ไหมเอาลบคูณเข้านะเอาลบคูณเข้าก็เป็นลบ เซตา ทั้งหมดส่วนสองใช่ไหมครับคำนวณอ่ะอันไหนคำนวณได้ตัดทอนได้ก็เป็นพายส่วนหก กับลบพายส่วนหกตัดกันได้ใช่ไหม นั้นลบเซตาลบเซตาเท่าไหร่เป็นลบสองเซตาเนาะเป็นลบสองเซตาส่วนสองตัดกับสองก็เหลือลบเซตา อ่าลบเซตาก็เป็น cos ลบเซตาเขียนมาเลยคูณกับ cos ลบเซตา อ่าโอเคนะครับ ไปมาต่อมาเขียนเหมือนเดิมเอาสองคูณอยู่กับ cos พายส่วนหกอันนี้ตอบได้ใช่ไหมครับตอบ root สามส่วนสองเนาะ root สามส่วนสองคูณอยู่กับ cos ลบเซตานี่อ่าลืมใส่วงเล็บอ่าจำไว้หน่อย มุมเป็นลบเวลาวัดมุมอันนี้ทบทวนนะครับทบทวนความรู้เลยนะมุมมันไม่เกินเก้าสิบอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้ามันเกินเราจะวัดมุมเนาะแต่ถ้าอันนี้ค่า cos เป็นลบมุมมันเป็นลบจุดสตาร์ทอยู่นี่มุมเป็นลบก็ตามเข็มลงมาเลยใช่ไหม ทำให้มุมตกในจัตุภาคที่สี่ซึ่ง ในจัตุภาคที่สี่ ค่า cos ก็ยังเป็นบวกเหมือนเดิมใช่ไหมครับโอเคนะงั้นก็เลยได้ cos เซตาเหมือนเดิม โอเคไหมครับ เพราะว่าจากจัตุภาคที่สี่มุมเป็นลบเนาะ จากจุดสตาร์ทมันมันมันเริ่มเป็นศูนย์นี่เห็นไหมครับ เริ่มลบเซตาเลยนี่มันลงมาข้างล่างเลยนะครับ ตกจัตุภาคที่สี่ cos เป็นบวกเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยได้ cos เซตา โจทย์ให้ cos เซตามาคือหนึ่งส่วน root ห้าก็แทนลงไป อ่ะเท่ากับนี่ตัดทอนเลยเนาะสองหารสองเหลือ root สามคูณกับ cos เซตาโจทย์ให้มาคือหนึ่งส่วน root ห้า งั้นผลลัพธ์สุดท้ายก็เลยเป็น root สามส่วน root ห้านั่นเอง นะครับ โอเคนะ นี่คือได้ทบทวนความรู้เก่าๆเยอะเลยนะ cos ลบเซตาเนี่ยลบมุมเป็นลบจากจุดสตาร์ทจากจุดหมุนใช่ไหมจุดเริ่มในการหมุนมุมก็ลงมาเลยใช่ไหมครับวัดมุมลงมาตามเข็มนาฬิกาเนาะทำให้มุมตกจากจัตุภาคที่สี่ซึ่งค่า cos มีค่าเป็นบวกก็เปลี่ยนมุมจากลบเซตาเป็นเซตาได้เลย โอเคนะครับนี่คือ ที่อยากฝากเนาะเป็นประสบการณ์ดีๆนะครับในโจทย์ข้อสองใหญ่ตรงนี้นะ มา ข้อสุดท้ายข้อที่สามนะครับตัวอย่างข้อที่สามแล้วก็มีการบ้านฝากมาอยู่สี่ข้อตามนี้อ่าไม่น่าจะยากนะ นะครับ ข้อถัดไปก็โผล่มาแล้ว <laughs> เห็นไหมเป็นเอกลักษณ์นะครับ อ่ะข้อที่สามทำยังไงอ่ามาดูข้อที่สามกัน สังเกตโจทย์ก่อนคล้ายๆกับข้อที่สองเปล่าเอออ่ะมามาดูกัน วิธีทำเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีปากกาก่อน วิธีทำ อ่ะ โจทย์บอกว่าให้มุมเซตาเนี่ยเท่ากับพายส่วนยี่สิบเอ็ด จงหาค่าของไซน์ยี่สิบห้าพายทุดียี่สิบห้าเซตา ลบไซน์เก้าเซตาส่วนด้วยไซน์สิบสองเซตาบวกไซน์สี่เซตาอันนี้ก็สังเกตสังเกตสังเกตโจทย์กันนิดนึงนะครับ นะว่าเอ้ามันมันน่าจะเข้าสูตรได้พอดีแล้วใช่ไหมเราลองคำนวณต่อไปตามปกติเฉยๆนี่ลองคำนวณไปเลย ไซน์ A ลบไซน์ B อันนี้ตัวส่วนนี้คือ ไซน์ A บวก ไซน์ B ใช่ไหมครับเข้าสูตรเลยเนาะลองลองเข้าสูตรไปเลยนะครับเดี๋ยวเผื่อมันคำนวณอะไรต่อไปได้ก็ใช้คำนวณมุมเซตาตัวนี้ จากโจทย์เลยซึ่งเท่ากับ ข้างบนตัวเศษ ไซน์ A ลบ ไซน์ B สูตรก็คือสอง cos บวก ไซน์ลบใช่ไหม นะครับสองคูณ cos บวกอ่ะบวกเอามุมบวกกัน ยี่สิบห้าเซตาบวกเก้าเซตาเอาเซตาคงไม่ส่วนเลยเซตาทั้งหมดส่วนสอง นะครับ cos บวกใช่ไหมคูณกับไซน์ลบคูณกับไซน์ไซน์ เขียนเบียดโจทย์มาเลย ยี่สิบห้าเซตาลบเก้าเซตาทั้งหมดส่วนสองนี่คือตัวเศษ ดูตัวส่วนกันนะครับตัวส่วนก็สูตรอะไรนี่ไซน์สี่เซตาบวกไซน์สิบสองเซตานะครับก็จะเข้าสูตรไปเลย นี่อย่าลืมฝากอย่าลืมที่ฝากเนาะถ้ามันเป็นการบวกมันสลับที่ก็ได้ให้เอามุมที่มันเยอะกว่ามาอยู่ข้างหน้าใช่ไหม โน้ตจากโจทย์เลยนะโน้ตจากโจทย์ตัวส่วนนะครับให้สลับเป็นอะไรนี่สลับเป็นไซน์สิบสองเซตาบวกกับไซน์สี่เซตาเพราะว่าเวลาคำนวณสมมติเข้าสูตรมันลบกันจะได้เป็นบวกใช่ไหมผลลัพธ์จะได้เป็นบวกนะครับอ่ะเข้าสูตรมองเป็นอันนี้เป็นมุม A นี่เป็นมุม B อ่ะสองไม่ใช่สองสิ ไซน์ A บวก ไซน์ B นะครับสูตรว่าไงอ่ะ ไซน์ A บวก ไซน์ B คือสอง ไซน์บวกคูณ cos ลบใช่ไหม นะครับก็เขียนตรงนี้เป็นสองคูณไซน์บวกบวกสิบสองเซตา บวกสี่เซตาทั้งหมดส่วนสอง คูณกับ cos ลบ cos สิบสองเซตาลบสี่เซตาทั้งหมดส่วนสอง โอเค นี่คือจากโจทย์ใช่ไหมครับอ้าวคำนวณต่อต่อตรงนี้กันบรรทัดมันกินกันมาละก็เป็นสองตัดได้ไหมนี่ ตัดเลยครับ สองตัดกันเลยนี่นะครับ <laughs> ไม่เสียเวลาเขียนอ่ะคำนวณ ยี่ห้าพายไม่ใช่พายดิ ยี่ห้าเซตาบวกเก้าเซตาเนาะเป็นเท่าไหร่ สามสี่สามสี่หารสองเหลือสิบเจ็ดใช่ไหมครับเหลือ cos สิบเจ็ดเซตาใช่ป่ะอ่า แล้วก็คูณกับไซน์เอาไซน์ เท่าไหร่ครับยี่ห้าลบเก้าส่วนสองก็เหลือเท่าไหร่เหลือแปดใช่ไหมเหลือแปดเซตา เลขแปดเลขแปดแล้วนี่ ทั้งหมดส่วน ข้างล่างก็สิบสองบวกสี่ก็สิบหกสิบหกสองก็เหลือแปดใช่ไหมครับไซน์ แปดเซตาใช่ไหมคูณกับ cos อันนี้ลบกันเหลือแปดแปดสองเหลือสี่เอา cos สี่เซตาอ่า ไซน์แปดเซตาก็กับไซน์แปดเซตาก็ตัดทอนกันได้พอดี อ่าต่อมานะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ cos เอา cos เขียนไม่สวยไหม cos สิบเจ็ดเซตาส่วนด้วย cos สี่เซตา จาก ส่วนให้เซตามาก็เท่ากับ พายส่วนยี่สิบเอ็ดใช่ไหม นะครับ อ่ากูเอายี่สิบเอ็ดขึ้นไปคูณจะกลายเป็นยี่สิบเอ็ดเซตาเท่ากับพาย ใช่ไหมยี่สิบเอ็ดเซตาเท่ากับพายนะครับสังเกตกูจะเปลี่ยนให้เป็นสิบเจ็ดอ่ายี่สิบเอ็ดเซตากูจะแยกออกเป็น อะไรดี สิบเจ็ดบวกสี่เซตาใช่ไหมสิบเจ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมเนาะสิบเจ็ดบวกสี่ ได้ยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมเท่ากับพาย อ่า จากนั้น เราก็เลยได้ สิบเจ็ดเซตาเนี่ยสิบเจ็ดเซตาเนี่ยเท่ากับเอาสี่เซตาย้ายไปลบก็เป็นพายลบสี่เซตา โอเคนะครับเราจะใช้ตรงเนี้ยแสดงว่าสิบเจ็ดเซตาเราเนี่ยมีค่าเท่ากับพายลบสี่เซตา โอเคไหม เหมือนพื้นที่ยังไม่พอเลยเขียนตรงไหนดีเดี๋ยวนะปรับบรรทัดนิดนึงเออปรับได้ปรับได้เออเออฮึบการบ้านตรงนี้นิดนึงนะครับอ่า ลบอันนี้ออก พื้นที่ไม่พอลงเว้นดีๆนะครับอ่ะได้ละมีพื้นที่พอละ cos สิบเจ็ดเซตาผมจะเป็น cos อ่าสิบเจ็ดเซตาเป็นเป็นพายลบสี่เซตา พายลบสี่เซตา ส่วนด้วย cos สี่เซตานี้เหมือนเดิมไม่มีอะไรใช่ไหมครับ อ้าวมาสังเกตกันพายลบสี่เซตาอ่ะวัดมุมใช่ไหมนี่ต้องวัดมุมเลยนะพายอยู่ทางไหนพายทางซ้าย ลบตามเข็มขึ้นข้างบนตกจัตุภาคที่สองใช่ไหมครับจัตุภาคที่สองค่า cos เป็นลบอ่ะตรงนี้ ค่า cos เป็นลบก็เลยเป็นลบใช่ไหมมุมก็จะเหลือสี่เซตา cos สี่เซตาแล้วก็ส่วนด้วยด้านล่างก็ cos สี่เซตา โอเคไหมครับอ่าถึงตรงนี้ก็จะเห็นว่ามัน cos สี่เซตาเท่ากันเป๊ะเลยตัดทอนกันได้ตัดทอนกันได้นะครับทำให้ผลลัพธ์สุดท้ายเราตอบอะไรลบหนึ่ง นั่นเองนะครับโอเคนะนี่คือตัวอย่างแบบโจทย์ประยุกต์นะครับดูแล้วศึกษาดีๆว่ามันใช้แบบว่าข้อมูลในการประยุกต์ประยุกต์ข้อมูลตรงไหนยังไงตรงที่ครูเขียนปากกาตรงนี้เลยนะครับไปดูดีๆนะโอเคนี่คือ ตัวอย่างทั้งหมดที่ นำเสนอในหัวข้อนี้นะครับเหมือนเดิมครับฝากแบบฝึกหัดไว้สี่ข้อนะครับก็ฝึกใช้สูตรดีๆนะครับมีอยู่สี่ข้อเนี้ยในหัวข้อนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็อย่าลืมถามได้นะไม่ต้องเกรงใจสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับโชคดีครับทุกๆคน